สบายดีพี่น้องเลบซี่บอว่าจะเป็นพังไทยพังลลาและต่างประเทศเนาะเมืน่อนี้มาพบกับขนาน้อยอีกเซนเคยเนาะเมื่อนี้ขนาน้อยสีมาดีวิวการคขาหมักแตงเนาะไปติดตามเบิ่งกันด้วยเนาะนี่เกียมพ้อมแล้วนอกหมักแตงอันนี้หก0 0ันกีบแล้วค่าเป็นกันเองเนาะ้อมแจววเลยมิดูค่าวีไอฟีมากิน,นกเนาะเมื่อน,นี้เนาะ ไปติดตามมึงกันด้วยเนาะลูกค้า VIP นี้มีผู้ใดแนนะ่เนาะมาแปงพร้อมเสิร์ฟเนาะพร้อมแจวเยอะๆยนะด้วยเนาะลูกค้า VIP นี้มีไพนะ่แน่เนาะมาติดตามมึงกันด้วยลูกค้า VIP านี้สมัครอารมณ์ดีแท้ อาสบายดีก่องแน่มีไพแน่นี่แน่น้ำซื้อแน่มีซื้อว่าจังไรแน่นี่แน่น้ำเด้อหนิผู้เสื้อสี่สมนี่ซื้อพูดป้อหน่เจ้าเด้ผู้นี้ก่อนชื่อโกอ่งสาวโกอ่งผู้นี้เด้นหาหน้าแน่ชื่อวันใสผู้ไหน เจ้าเด็ผู้ชายโอ้มาสายเดียวเลยเนาะอันนี้คือลูกค้า v ีไอพีมองนั่งกินกะแหลดเนาะเห็ดใหม่กำลั่างในตืบเล็กเนาะขอบใจเด้ออาแซบแเซบปนบนี้มีแต่ผู้นาจบตางะมั้งลูกค้า v ีไอพี แน่รืมเอามีดมาหายเดี๋ยวไปเอามีดก่อนนี่แล้วเนาะมักแตงที่เก็บคล้ายเห็นดู่ะใหญ่ว้อดะดูค้าเพิ่งก็มากินทั้งทีเนาะมือนี่ถ้าผู้ได้สนใจกะมาไลไรเนาะเพราะว่าตูบนี้กระเห็ดได้เอาน้ำเลยให้สนใจกะ ถ้าผู้ไดสนใจกับคอมเมนต์มาเลยเนาะมักแ้งกับไงไว้เด้วมีผอมสุยยางเลยเนาะสวนขน่อยมักทัว่วมักแตงพักกับมีเนาะ นี่มักแตงกำลังปลูกไหมแม่มจะเปิดหน้ามี่อันปะ bạc ư cả mị đấy, mẹ pì non, này bạc ư, nhạy đó, pì đi bưu hay vương mượn nó no, nhang này à nọ, má mượn này nhạy đó, nè đây, khứa riêng nó, lại té hoóc ปูกบัว้ายไปเลยหรืออื่น เบิ่ดแล้วเนาะบักแตงข้างนี่เพราะว่าเก็บขายนน่ะ นี่แม่เพิ่งจะดูทีแกบเมียนชัยก็บัลแตงเนาะก็บัลแตงที่ปลูกใหม่จูดเมียนซองกองเลยเนาะเดี๋ยวสิพามาองค์บัลแตงสวนนี้เนาะมีหมากอยู่บ่ดิ เก็บขายเวิร์ตาบอหมักแปงนี่คือโบเห็นเดเลือตาหมากเลยหน่อยเนาะพราะแม่พี่นนองหมากไงเพิ่นเก็บไปขายน้ำเนาะเพราะเพิ่นปลูกรายๆกินเบอเวิร์ดก็ได้เก็บไปขายอยู่ในบ้านนี่แล้วเนาะคือน้องหน่อยเพิ่นไปขายแหละ เไปขายมีสมพักแน่มีหมักแตงแน่เนาะแม่เพิ่นเป็นผู้เห็ดไห้ผู้ขันสมพักนอกหมักแตงกำลังสีใหญ่เนาะเกือไไบ่าใหญ่น่าบ่ท่านแหละเพราะว่าเก็บไปเรื่อยอยู่เก็บใส่ถุงให้นองหน่อยไปขาย มักทั่วหอบวัาเป็นจำพอแม่พี่นนอกะการังใหญ่เนาะนเด็กเขือไวตอนนั้นเพียขึ้นเนาะกะ็ได้เป็นหมักทั่วลังมาแม่พื่นได้สูตรมาในโทรศพัพท์เนาะสูตรแบบถ้ามาสะอ์ดเนาะเอาพักกะเรลามาตบเนาะ เราก็เอามาโฮดเพียนี่ออกเบิดพ่อแม่พี่น้องโบเซอรอร่องเฮดเบิงเนาะกระไรสูตรมาจากข้าเจ้านาอเพิ่นเบิงเอาให้โทรศพัพท์หรอกเพียออกเบิดนี่เลยพ่อแม่พี่น้องกะระลยใหญ่มากอะซัมเ หมาก,กิดบ่านนอหมากหน่อยสบายดีคลิปรีวิวการคายปักแตงกับโค้งสิจบลงเพียงค่านี้เนะาะพาพ่อแม่พี่น้องก็ได้ก็แร์ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเลยเด้อบาย